สัตว์ไม่ได้ต่างจากมนุษย์ พวกเขาสอนให้เรารู้จักความผูกพัน ความรับผิดชอบ และความใส่ใจต่อเพื่อนร่วมโลกและธรรมชาติ วัดราชบรรทม ตั้งอยู่ที่หมู่ 2 ตำบลบ่อโพรง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำหรับสถานที่นี้นะคะ จะเป็นสถานที่ที่เราจะมาส่งน้องมิมิวเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อกลับสู่สวงสวรรค์กันค่ะ สำหรับวัดนี้นะคะ ถ้าใครไม่รู้จักนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ เสิร์ช Google นะคะ แล้วก็ไปตามแผนที่รับรองไม่หลงแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่เราจะมารีวิวเพื่อเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่มีจิตใจรักสัตว์ และเห็นเขาเป็นคนสำคัญในครอบครัว เมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิต เจ้าของอย่างเราก็จะหาที่ที่เหมาะสมที่จะส่งเขากลับสู่สวงสวรรค์นะคะ แล้วที่เราเห็นอยู่ตรงที่เป็นสีฟ้าๆนะคะ ก็จะเป็นเมรุสำหรับเผาศพน้องหมาน้องแมวโดยเฉพาะเลยค่ะ และเมื่อเรามาถึงวัดแล้วนะคะ เราก็จะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่กันก่อน และนี่ก็เป็นบริเวณรอบๆของวัดนะคะ ร่มรื่นน่าดูเลยค่ะ กว้างขวางและไม่แออัดด้วยค่ะ
ก็เลยสวนท่านมาบรรทมอยู่
อันเนี้ยเหรอคะ
นะ
อันเนี้ยเหรอคะสมเด็จพระ
อันเนี้ยแค่เทียบขยายเลย
เป็นอันเดิมเลยใช่ไหมคะ
เดิมเลยตั้งแต่เรียนตัวนั้น435 ปี
ท่านเจ้าอาวาสเล่าว่าสถานที่นี้นะคะ เป็นที่ประทับของพระนเรศวรเมื่อครั้งออกรบนะคะ มีอายุถึง 435 ปีเลยล่ะค่ะ
ผ่านมาจะว่าไม่ใช่วัดเลย ว่าตรงไหนมันวัด
เข้าไปไหว้พระกันนะคะ สำหรับโบสถ์นี้นะคะ มีรูปทรงเป็นทรงสำเภาทองนะคะ ซึ่งหาดูได้ยากมากเลยค่ะ
จากหลวงพ่อ ไม่กัดหรอก
และอีกที่หนึ่งนะคะเป็นตำหนักของสมเด็จพระนเรศวรนะคะ ซึ่งจะเป็นอีกที่หนึ่งที่เราเข้าไป ไหว้กันนะคะ ค่ะสำหรับน้องมิมิวนะคะ เป็นแมวลูกครึ่งเปอร์เซียนะคะ อายุ 17 ปี น้องเสียชีวิตด้วยโรคชราวันที่ 7 ธันวาคม 2563 ค่ะ
ครับ
อันนี้เผาแบบเป็นแบบอะไรคะหลวงพ่อเป็นแบบ
เป็นแบบไอ้ อะไรน้ำมันโยม
อ๋อเต่า
ใช้น้ำมันเตาน้ำมัน
อ๋อ โอเค
เราไม่ได้ใช้ฟืนใช้ถ่าน
ครับ
แต่ก็มีฟืนรองหน่อย
อ๋อ
เวลาไฟมันวิ่งเข้า
สำหรับเตาเผานี้นะคะ เป็นเตาเผาปลอดมลพิษ เป็นระบบดีเซลนะคะ ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ และพระท่านก็จะเตรียมอุปกรณ์ในการทำพิธีให้กับเรานะคะ โดยที่เราไม่ต้องเตรียมอะไรไปเลยนอกจากตัวน้องนะคะ บอกลากันเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ เด็กๆก็เข้ามาบอกลาแล้วก็ ลูบตัวน้องใหญ่เลยค่ะ อยู่ด้วยกันมานานก็ผูกพันแล้วก็คิดถึงกันเนาะ พระท่านสวดบังสกุลให้น้องนะคะ แล้วก็ มีการถวายสังฆทานด้วยค่ะ โดยอุปกรณ์ทั้งหมดนี้นะคะ ทางวัดมีเตรียมให้เราทั้งหมดนะคะ พระท่านจัดเตรียมน้องเข้าสู่เตาเผาค่ะ โดยจะมีฟืนรองอยู่ด้านใต้นิดหนึ่งนะคะ หลังจากที่เตรียมเครื่องเสร็จนะคะ พระท่านก็จะให้เจ้าของนะคะ เป็นคนกดเพื่อเริ่มต้นทำการเผาค่ะ และเราสามารถมองผ่านรูเล็กๆที่อยู่ตรง ข้างใต้ตรงนั้นเพื่อมองดูการเผาได้นะคะ ก็เสียใจเนาะ คิดถึงแล้วก็ผูกพันค่ะ ก็ย่อมจะมีน้ำตาบ้างเป็นธรรมดานะคะ
63 ตัวแล้วเนาะ อันนี้เป็นตัวที่ 64